ข่าวดีข่าวใหญ่ที่เราพลาดไม่ได้เลยนะคะ ค่ายฟื้นฟูใหญ่ไฟพระวิญญาณที่ทางอาจารย์แม่สิรินาถ ถาวรรัตน์จะจัดขึ้นในวันที่ 13 ถึงวันที่ 15 ตุลาคม ซึ่งราคาทั้งหมดนั้น 2,500 บาท ตอนนี้นั้นฟรีค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ทำไมเหรอคะพี่น้องคะ เพราะพระเจ้าทรงสำแดงการอัศจรรย์ค่ะ ให้ผู้ที่ถวายเข้ามาอย่างล้นหลามเลยทีเดียว จ่ายค่าคอร์สทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นจึงฟรีสำหรับทุกคนที่เข้ามาในงานนี้นะคะ เพียง 150 ท่านเท่านั้น ตอนนี้นี่ที่นั่งที่ว่างอยู่นี้เหลือ 44 ที่นั่งเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็สำหรับผู้ที่ต้องค้างหรือที่ต้องทานอาหารนั้นก็จ่ายต่างหากไปเลยนะคะ ติดต่อสอบถามได้ แต่ค่าเข้าค่ายทั้งหมดทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นรับการเจิมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เรียนเรื่องสัมมนาซึ่งเป็นประโยชน์กับชีวิตฝ่ายวิญญาณอย่างอัศจรรย์ของทั้งผู้รับใช้นักธุรกิจนักศึกษานักเรียนคนทำงานนี้จะมีชีวิตอย่างมีชัยชนะอย่างอัศจรรย์นะคะ ดังนั้นติดต่อเข้ามาเร็วด่วนก่อนเต็มเลยค่ะ ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ สวัสดีค่ะ